สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 3006 Channel วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft กับ Map DIversity part สุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่ง part นี้ก็เป็น part จบของ map นี้กันแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราเล่นไปทั้งหมด เอาง่ายก็ตีไปง่ายๆก็คือ เก้าจุดห้า ด่านแล้วกันนะครับ เพราะว่า puzzle เราเอาจากห้องโบนัส ก็ถือว่าเราเล่นนะ แต่เราเล่นไม่จบก็ เก้าจุดห้า พอดีอะโอเค แล้วนี้เราจะมาต่อฉากจบของ map นี้กันนะครับ จากครั้งที่แล้วก็คือเราใส่ขนแกะสีแดงไปปุ๊บ แล้วทางตรงนี้มันเปิด มันจะพาเราไปไหน ไปดูกันเลยฮะ อืม ลงมา ว้าว โห วงจร redstone เยอะขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อ นั่นไง อันนั้นคือแผนที่ของตอนแรกที่มันมา ตอนแรกที่เรามา มันจะมีเขียนอะไรนะ only หนึ่งจุดเจ็ดจุดสี่ อะ สักอย่างหนึ่ง อืม มีอะไรไหม ไม่มีอะไรให้เราซนใช่ไหม ซนแล้วขึ้นไม่ได้ซะด้วยสิ เออ งั้นไปดีกว่าฮะ Finally ฮึบ What รางรถไฟ แล้วเปลี่ยนบรรยากาศเป็นมืด มีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย เริ่มเป็นแล้ว